สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 13 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป 0-1 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากลูกฟรีคิกของเควินเดอบรอยน์ บอร์นมัธก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป 2-3 เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากคีเฟอร์มัวครับเหมาไป 2 ประตูก่อนที่ทีมเยือนครับยิงแซง 3 ลูกรวดจากไลอันเซสยอน เบนเดวี่และก็โรดิโกเบนทันคู เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับวูฟไป 1-1 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากเบนมีฮะก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากลูเบนเนเวส ไบรตันครับก็โชว์ฟอร์มโหดครับเปิดบ้านถล่มเชลซีไป 4-1 ฮะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเลโอโดทอสซาปาสกาลโกรสแล้วก็เชลซีครับสกัดเข้าประตูเองไป 2 คนฮะนั่นคือลูเบนลอฟตัสชีกับเทโวชาโรบาฮะส่วนเชลซีได้ 1 ประตูจากทางไคฮาวเวิร์ด คริสตัลพาเลซก็เฉือนเอาชนะเซาแธมป์ตันไป 1-0 จากออสซอนเอดูอา นิวคาสเซิลครับยังคงโชว์ฟอร์มโหดครับเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป 4-0 ฮะได้ประตูจากคาร์ลอมวิลสันยิงไป 2 ประตูที่เหลือมาจากโจลิงตันกับมิเกลอัลเมรอน ฟูแล่มก็เสมอกับเอเวอร์ตันไป 0-0 ลิเวอร์พูลวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับทางลีดยูไนเต็ดไป 1-2 ฮะลิเวอร์พูลได้ประตูจากโมเมดซาร่าส่วนทางลีดยูไนเต็ดก็ได้ประตูจากโรดิโก้และก็ไครเซนซิโอซัมเมอร์วิล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงที่ 29 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอลมี 28 อันดับ 3 สเปอร์ 26 อันดับ 4 นิวคาสเซิลมี 24 อันดับ 5 เชลซี 21 อันดับ 6 แมนยูมี 20 อันดับ 7 ฟูลแลม 19 อันดับ 8 ไบรตันมี 18 อันดับ 9 แล้วก็ 10 เป็นลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซมีทีมละ 16 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 18 เลสเตอร์มี 11 อันดับ 19 วูฟมี 10 แล้วก็บ๊วยเป็นทางฟอเรสต์ที่มี 9 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 17 ประตู และส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาก็จะมีอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอฟอเรสต์แล้วก็แมนยูพบกับเวสต์แฮม เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 12 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่อัลเมเรียเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากกาบี้ไวก้าครับ ก่อนที่เจ้าบ้านยิงแซง 3 ลูกรวดจากลาซาโล เซซ่า เดลาฮอส แล้วก็อินิโก อิกวาลาสนะฮะ กาดิสก็เฉือนเอาชนะแอตมาดริดไป 3-2 เจ้าบ้านได้ประตูจากทีโอบอนกอนดา อเล็ก เฟอร์นันเดส แล้วก็ลูเบนโซบีโนฮะ ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเจาเฟลิกเหมา 2 ไปเลย เซบียาก็แพ้คาบ้านให้กับลาโยเบกาโนไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากอาวาโลกาเซียลิเวอร่า ส่วนบาเลเซียก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดครับอยู่อันดับที่ 1 และก็ 2 มี 31 คะแนนเท่ากัน อันดับ 3 แอตมาดริดมี 23 อันดับ 4 โซเซดัด 22 อันดับ 5 เรเบติสมี 20 อันดับ 6 ถึงอันดับที่ 8 ครับบิลบาวบีริวลาโยมีทีมละ 18 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 16 ถึง 18 มีเกตาเฟ่เซบียากาดิสมีทีมละ 10 อันดับ 19 จิโรนามี 9 แล้วก็บ๊วยเป็นเอลเช่ที่เก็บไป 4 คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 13 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาก็จะมีโอซาซูน่าเปิดบ้านเจอบาเยโดลิดเรอัลมาดริดพบจิโรนาบิลบาวพบกับทางบีริวแล้วก็โซเซดัดเปิดบ้านเจอกับเลเบติสก่อนปิดท้ายด้วยคืน Monday Night นะฮะจะเป็นเกมระหว่างเอลเช่พบกับเกตาเฟ่ เรามาดูผลบอลเซเรียอาอิตาลีเกมที่ 12 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นาโปลีครับยังคงโชว์ฟอร์มได้โหดนะเปิดบ้านถล่มซาโซโลไป 4-0 นะได้ประตูจากแฮตทริกของวิกเตอร์โอชิมเฮนแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากกวิชาควาลัสเคเลีย เลเช่ก็เปิดบ้านแพ้กับยูเวนตุสไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากนิโคโลฟาจิโอลีส่วนอินเตอร์ก็วันนี้ถล่มทางซัมโดเรียไป 3-0 ได้ประตูจากสเตฟานเดวาย นิโคโลบาเลล่า แล้วก็โจควินคอเรีย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นนาโปลีฮะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 32 คะแนนแล้ว อันดับ 2 เอซีมิลานมี 26 อันดับ 3-5 มีลาซิโอ อตาลันตา อินเตอร์มีทีมละ 24 คะแนน อันดับ 6 แล้วก็ 7 เป็นโรม่ากับยูเว่มีทีมละ 22 ส่วนโซนท้ายตารางครับ อันดับ 18 ซามโดเรียมี 6 คะแนน อันดับ 19 เวโรนามี 5 แล้วก็บ๊วยเป็นเครโมเนเซ่ที่เก็บไป 4 คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นมาโก อานาโตวิชกับวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ซัดไปคนละ 7 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาก็จะมีเอมโปลีเปิดบ้านเจออตาลันตา เครโมเนเซ่พบอูเดเซ่ สเปเซียเจอฟิเรนติน่า ลาซิโอเปิดบ้านเจอซาแลนิตาน่า แล้วก็คู่ดึกเป็นโตริโนพบกับเอซีมิลาน คือวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกาฮะก็จะมีเวโรนาเปิดบ้านเจอกับทางโรม่าแล้วก็มอนซาพบโบโลญญา มาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 12 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่พี่เสือครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มไมน์ไป 6-2 วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเซิร์เกนาบี้ จามามูเซล่า ซาดิโอมาเน่ ลีออนกอเลสกา มาทิสเทล แล้วก็เอลิกเม็กซิมชูโปโมติงฮะ โอ้โห ยิงกันไม่ซ้ำหน้าเลย ส่วนไมน์ได้ 2 ประตูจากซิลแวงไวเมอร์ แล้วก็มาคัสอินวาเซน อาร์บีไลป์ซิกก็เปิดบ้านเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 2-0 จากคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูกับตีโมแวร์เนอร์ สตุตการ์ดก็เฉือนเอาชนะเอาส์บวกไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากฟลอเรียน นีเดอร์เลกเนอร์ครับ ก่อนที่เจ้าบ้านยิงแซง 2 ลูกรวดจากเซฮูกุยราซี่กับวาลเดมาอันตัน วอล์ฟบวกวันนี้ก็เปิดบ้านถล่มโบคุมไป 4-0 ได้ประตูจากเฟลิกซ์นาเมชาครับยิงไป 2 ประตูที่เหลือมาจากลีเดอร์บาคูกับโยนัสวิน ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็แพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไป 1-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากไดจิคามาดะส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากยูเรนบานกับจูดเบลลิงแฮม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 25 คะแนน อันดับ 2 อูนิโอนมี 23 อันดับ 3 ดอร์ทมุนด์ 22 อันดับ 4 ไฟรบวก 21 อันดับ 5 แฟรงก์เฟิร์ตมี 20 อันดับ 6 ไลป์ซิกก็มี 19 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 16 ไบเออร์มี 9 อันดับ 17 โบคุมมี 7 อันดับ 18 หรือบวยก็เป็นชาลเก้ที่มี 6 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นนิคลาส ฟูลครักกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่ซัดไปคนละ 9 ประตูและปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมก็จะมีอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ชาลเก้พบไฟรบวกแล้วก็โคโลนพบกับฮอฟเฟนไฮม์ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ 13 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์แมงก็เฉือนเอาชนะทรัวไปสุดมันครับ 4-3 เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากคาร์ลอสโซเลอร์ เลโอเนลเมสซี่ เนย์มาร์ แล้วก็จุดโทษของคิเลนเอ็มบัปเป้ส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากมาม่าบาลเด้ฮะเหมา 2 อีก 1 ลูกมาจากแอนเต้พาลาเวอร์ซา ส่วนสตาร์บุกนะฮะวันนี้ก็เสมอกับมักเซยไป 2-2 ทีมเยือนนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากแบมบาเดียกับอิซาคาโบเล่ฮะก่อนที่เจ้าบ้านมายิงตีเสมอได้จากเลโบโมทิบ้ากับเควินเกมิโล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 4 ทีมที่เพิ่งเตะจบไปปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังยึดจ่าฝูงได้ครับเก็บเพิ่มเป็น 35 คะแนนมักเซยอยู่ที่ 5 มี 24 ทรัวอยู่อันดับที่ 11 มี 13 แล้วก็สตาร์บุกอยู่อันดับที่ 16 มีอยู่ 10 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเคเลนเอ็มบัปเป้ที่ซัดไป 11 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีโอกแซเปิดบ้านเจออาชักเซโอเบรสพบกับแลงโมนาโกเปิดบ้านเจอองเช่น้องพบกับเครมองฟุตแลนจะพบกับทางมงเปริเย่ลอริยงเปิดบ้านเจอนีสแล้วก็ปิดท้ายด้วยลียงพบกับลิว เรามาดูผลบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 17 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บริสตอลก็เปิดบ้านเสมอกับสวอนซีไป 1-1 เวสต์บรอมแพ้เชฟยู 0-2 เบอร์ลี่เฉือนเอาชนะเลดดิ้ง 2-1 คาร์ดิฟก็เอาชนะลอตเทนแฮม 1-0 โคเวนที่แพ้คาบ้านให้กับแบล็กพูลไป 1-2 ฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะมิลวอล 1-0 เฮาซิตี้ก็แพ้ให้กับแบล็กเบิร์น 0-1 ลูตันทาวน์เสมอซันเดอร์แลนด์ไป 1-1 นอริชซิตี้เปิดบ้านเอาชนะสโต๊ก 3-1 เพรสตันนอร์ทเอนด์ก็เฉือนเอาชนะมิดเดิลสโบรไป 2-1 และวีแกนก็แพ้วัตฟอร์ดไป 0-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นเบอร์ลี่ที่เก็บไป 35 คะแนน อันดับ 2 แบล็กเบิร์นมี 33 อันดับ 3 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มี 30 อันดับ 4 เชฟยูมี 29 อันดับ 5 แล้วก็ 6 เป็นนอริชซิตี้กับสวอนซีซิตี้ที่มีทีมละ 28 ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 21 แล้วก็ 22 เป็นมิดเดิลสโบรกับโคเวนที่ที่มีทีมละ 17 คะแนน อันดับที่ 23 ฮัดเดอร์ฟิลด์มี 15 แล้วก็บ๊วยเป็นเวสต์บรอมที่เก็บไป 14 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเจอรี่เยสจากแบล็กพูลที่ซัดไป 9 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะเป็นเกมกลางสัปดาห์คืนวันอังคารนี้ควรที่จะเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นเฮาพบกับมิดเดิลสโบรลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอเรดดิ้งเพรสตันพบกับทางสวอนซีบริสตอลเจอเชฟยูแล้วก็เวสต์บอมจะพบกับแบล็กพูล คือวันพุธฮะมีเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอมิลวอลเบอร์ลี่พบลอตเทอร์แฮมคาร์ดิฟเจอกับวัตฟอร์ดฮัดเดอร์ฟิลด์พบกับทางซันเดอร์แลนด์นอริชซิตี้เปิดบ้านเจอควีนส์ปาร์คแล้วก็วีแกนจะพบกับสโต๊กซิตี้ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 11 ประจำวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ประจวบวันนี้เสมอกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-1 ฮะ โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ไปก่อน 1-0 จากทาวินบุตรสมบัติก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากเอกนัทคองเกต ชลบุรีก็เสมอกับสุโขทัยไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอามาดูออตตาล่าก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากสลาวุธทรฤทธิ์ ส่วน BG วันนี้ก็เสมอกับลำปางไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากสารัตอยู่เย็นกับเปาโลคอลาโดฮะ ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากมอสเควโตครับยิงไป 2 ประตูเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 6 ทีมเนี่ยชลบุรีอยู่ที่3ฮะมี 23 คะแนน BG อยู่ที่ 5 มี 18 คะแนน ประจวบกับสุโขทัยอยู่อันดับที่ 10 แล้วก็ 11 มี 11 คะแนนเท่ากัน ลำปางอยู่อันดับที่ 13 มี 8 คะแนน ขอนแก่นยูไนเต็ดยังอยู่ในโซนตกชั้นครับ อันดับ 14 มี 7 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นดานิโลกับโกลันคาวซิกที่ซัดไปคนละ 8 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีลำพูนเปิดบ้านเจอเมืองทองท่าเรือพบเชียงราย นครราชสีมาจะพบกับราชบุรี แล้วก็บุรีรัมย์เปิดบ้านเจอแบงคอก มาดูกันที่ผลบอลไทยลีก 2 นัดที่ 11 ประจำวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ปรากฏว่ากระบี่เปิดบ้านแพ้กับนครศรีไป 0-2 แพร่เฉือนเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ด 1-0 เชียงใหม่ FC แพ้ให้กับสุพรรณไป 2-3 และสมุทรปราการซิตี้ก็เสมอกับชัยนาทไป 2-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงก็เป็นนครศรียูไนเต็ดที่เก็บไป 23 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นอยุธยากับสุพรรณมีทีมละ 22 อันดับ 4 แพร่มี 18 อันดับ 5 คัสตอมยูไนเต็ดมี 17 อันดับ 6 นครปฐมก็มีอยู่ 16 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 16 แล้วก็ 17 เป็นระนองกับกระบี่มีทีมละ 7 แล้วก็บ๊วยเป็นอุดรธานีที่เก็บไป 3 คะแนน และส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาก็จะมีนครปฐมเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ด ระนองพบตราด อุดรเปิดบ้านเจอราชประชา แล้วก็ระยองจะพบกับอยุธยา